เออว่ะบ๊อบบี้
มันมีแช่แข็งอ่ะไอ้ก็น่ารักเลย เออหลังแตกหลังแตก
ปืนปืนปืน
อุ้ย
เปเปอร์เปเปอร์
เออกูตกอ่ะ เจ็ดมิดเจ็ดมิด
แล้วก็อยู่นู่นนะ เพื่อนในใจ
ผม
มีออเรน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 
ไวเปอร์ไวเปอร์บี
ออเรนตัว
ว่าอยากจะชิว
ที่แบบ
อืมทำอย่างนั้น
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาไปแล้ว
เฮ้ยพี่พี่ทำไมครับพี่
อืมไปก่อน
อุ้ยเอาเลยสัตว์
เลย ผ่านครับผมผ่านครับ
ผมผ่านครับ
อะไรอ่ะ
ไปครับ
เฮ้ยร้อยยี่เดี๋ยวเหรอ
เฮ้ยไม่โดน
ตัวร้อยยี่เพื่อน
ต้องเขียว
ตัวนึงนะ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
อ่ะโคตรแรง
โอ้โหทำมิ่ง
แล้วตัวเอ
ไม่เลย
ไปดอกบี
เอ่อไวเปอร์
ครับ
เฮ้ย
เนี่ย
ว่า
ทำไมก็อยู่กับเกม
เบลตัว เบลตัวตัว
เหี้ย
โซว่าเฮีย
ว่าเขาทำไม
เฮียเฮีย ไปไปอยู่ไป โอ้ยจัดแรงเกินชาย
ปืนใหญ่ ดิ้ง
ครับ
ได้
เจ็ด เจ็ดห้าสิบ
เราได้เราได้
One enemy remaining.
เฮ้ย ไก่จิกคนตาย
น่าแคสซี่
เห็นเห็นจุยไม่ค่อยพูดแต่ว่าพอแบบสอง ได้เล่นตัวจ่ายของจะพูดเยอะขึ้นน่าจะ โอเคขึ้นเพราะว่าแบบแรกเล่นจ่ายของใช่ไหม
กูเจอเบนเทนไอสัตว์ เจอเบนเทน มาแล้ว เออ
คือเห็นของปีเงียบแบบแรกคือเล่นตัวแจกของแต่ปีเงียบมาก
Enemy remaining.
คม คม
นิ่งหมดเลย
Spike down mid. One enemy remaining.
อยู่นี่แล้ว
ค่าสี่สิบ
ผมหา
นี่ไง
ล่าสุดสมา
ใช่
One enemy remaining.
กูดู ให้
Spike down B.
น่าจะ เอ เอฟ เค แล้วล่ะเพราะมันทิ้งสไปร์แล้วสไปร์อยู่กับกับกับใครที่มึงยิงตัวสุดท้ายเมื่อกี้
โซวะ
เพราะว่า
Thirty seconds left.
เอา เอ เอฟ เค ทำไมเขาไม่บอก
Defenders win.
เขาก็ต้องคิด เขาก็ต้องคิดว่าทีมเขาโกง
ไม่